ข้อมูลทั่วไป อบต.หนองโน ข้อมูลพื้นฐาน องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโน มีพื้นที่ทั้งหมด สิบสี่จุดหกสี่สามสอง ตารางกิโลเมตร จำนวนประชากร สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คน เขตการปกครองจำนวน สิบ หมู่บ้าน หนึ่งพันห้าร้อยแปด ครัวเรือน ดังนี้ หมู่ที่สอง บ้านนาร่อง หมู่ที่สาม บ้านหนองโนเหนือ หมู่ที่สี่ บ้านใหม่ หมู่ที่ห้า บ้านโคกกระต่าย หมู่ที่หก บ้านหนองโนใต้ หมู่ที่เจ็ด บ้านแถว หมู่ที่แปด บ้านหนองชำแรด หมู่ที่เก้า บ้านห้วย หมู่ที่สิบ บ้านหนองม่วง หมู่ที่สิบเอ็ด บ้านใหม่ดอนคา อาณาเขตติดต่อขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองโน ทิศเหนือติดต่อกับเทศบาลตำบลป๊อกแป๊ก ตำบลหนองโน ทิศใต้ติดต่อกับตำบลหนองจิก อำเภอหนองแค ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลโคกสว่าง และตำบลหนองยาว อำเภอเมืองสระบุรี ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลเขาดิน และตำบลม่วงหวาน อำเภอหนองแซง ประวัติอบต.หนองโน สาเหตุที่เรียกว่าหนองโน เพราะมีบึงน้ำขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ แต่ก่อนเรียกว่าหนองสโหนต่อมาเมื่อน้ำลดทำให้เห็นเนินสูงสูง ลักษณะคล้ายเกาะขนาดใหญ่ตั้งอยู่กลางบึง มีน้ำล้อมรอบ ชาวบ้านจึงเรียกชื่อใหม่ว่าหนองโน ปัจจุบันพื้นที่เกาะปลางนั้นได้ถูกถมเป็นพื้นที่สร้างสำนักงานอบต.หนองโน แต่ยังคงธรรมชาติมีบึงน้ำล้อมรอบ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโน ได้รับการยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล มีฐานะเป็นนิติบุคคล และเป็นราชการบริหารส่วนท้องถิ่น ตามพระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ข้อมูลบุคลากร อบต.หนองโน ข้าราชการจำนวน สิบ คน ลูกจ้างประจำจำนวน หนึ่ง คน พนักงานจ้างตามภารกิจจำนวน สิบสอง คน พนักงานจ้างทั่วไปจำนวน สิบแปด คน จ้างเหมาบริการจำนวน ห้า คน รวมทั้งสิ้นจำนวน สี่สิบหก คน สาธารณูปโภคตำบลหนองโน ไฟฟ้า ตำบลหนองโนมีไฟฟ้าใช้ครบทุกครัวเรือน ประปา ระบบประปาตำบลหนองโนมีจำนวน สิบ แห่ง ดังนี้ หนึ่ง ประปาบาดาลหมู่ที่สอง สอง ประปาบาดาลหมู่ที่สาม ฝั่งตะวันออก สาม ประปาบาดาลหมู่ที่สาม ฝั่งตะวันตก สี่ ประปาผิวดินหมู่ที่สาม บึงหนองโน ห้า ประปาบาดาลหมู่ที่หก หก ประปาบาดาลหมู่ที่เจ็ดฝั่งตะวันออก เจ็ด ประปาบาดาลหมู่ที่เจ็ดฝั่งตะวันตก แปด ประปาบาดาลหมู่ที่เก้า และ เก้า ประปาบาดาลหมู่ที่สิบเอ็ด สถานศึกษาในพื้นที่ตำบลหนองโน มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโนจำนวนสองแห่ง คือ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนวัดนาร่อง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนชุมชนวัดหนองโนใต้ มีโรงเรียนในพื้นที่ตำบลหนองโนจำนวนสองแห่ง คือ โรงเรียนวัดนาร่อง ตั้งอยู่หมู่ที่สอง บ้านนาร่อง เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษา และโรงเรียนชุมชนวัดหนองโนใต้ ตั้งอยู่หมู่ที่หก บ้านหนองโนใต้ เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น ขยายโอกาส สถานพยาบาลในพื้นที่ตำบลหนองโน คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองโน วัดในพื้นที่ตำบลหนองโนมีจำนวนสามแห่ง คือ วัดนาร่อง ตั้งอยู่หมู่ที่สอง บ้านนาร่อง วัดหนองโนเหนือ ตั้งอยู่หมู่ที่สาม บ้านหนองโนเหนือ และวัดหนองโนใต้ ตั้งอยู่หมู่ที่หก บ้านหนองโนใต้ สถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลหนองโน บึงหนองโน มีทิวทัศน์ที่สวยงาม เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและออกกำลังกาย รวมทั้งมีการประดับตกแต่งไฟให้สวยงาม ในช่วงงานประเพณีตักบาตรข้าวหลามจี่ และงานประเพณีลอยกระทง วัดหนองโนเหนือ เป็นวัดเก่าแก่อายุกว่า สองร้อย ปี ภายในอุโบสถมีพระประธานคู่ปางมารวิชัย ศิลปะอู่ทองอายุกว่า เจ็ดร้อย ปี และวัดยังมีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงาม บอกเล่าเรื่องราวพุทธประวัติ และวิถีชีวิตของชาวไทยยวน ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงสวนล้อมศรีริน เป็นศูนย์การเรียนรู้ เปิดให้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ และนำไปปรับใช้กับพื้นที่ของตัวเอง โดยสามารถเข้าไปศึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่าย งานประเพณีตำบลหนองโน งานประเพณีตักบาตรข้าวหลามจี่เดือนยี่ที่หนองโน จัดขึ้นในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนยี่ของทุกปี ภายในเปิดให้เที่ยวชมไฟประดับตกแต่งสวยงาม มีจุดเช็คอินและมุมถ่ายรูปมากมาย มีสินค้าโอท็อปข้าวหลามหนองโน สินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่น และสินค้าต่างๆให้เลือกซื้อ รับชมพิธีเปิดงาน ชมการแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยยวน การแสดงคณะกลองยาว การแสดงจากนักเรียนและชมรมจิตอาสาวัฒนธรรมตำบลหนองโน ชมขบวนเกวียนแห่ต้นสลากพัด ร่วมตักบาตรข้าวหลามพระสงฆ์ในช่วงเย็น มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ชมการแสดงรำวงย้อนยุค ประกวดธิดาข้าวหลามจี่ ร่วมสืบสานประเพณีกินข้าวแลงขันโตก พิธีแห่โตกหลวง ชมการแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้านวัฒนธรรมไทยยวน และชมพลุไฟสวยงาม งานประเพณีแห่เทียนและหล่อเทียนพรรษา จัดขึ้นเพื่อสืบสานพระพุทธศาสนา และอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น แสดงถึงการมีส่วนร่วมและความสามัคคีของคนในชุมชน งานประเพณีลอยกระทง ภายในงานจัดให้มีการประกวดกระทงจากชาวบ้าน สิบเอ็ด หมู่บ้านในตำบลหนองโน และมีการแสดงต่างๆ งานประเพณีแห่ขนุน จัดขึ้นเพื่อนำขนุนไปถวายสักการะพระประธานคู่อยู่ที่วัดหนองโนเหนือ ผลิตภัณฑ์ชุมชนตำบลหนองโน ผลิตภัณฑ์กระเป๋าหนัง หมู่ที่สอง ผลิตภัณฑ์พรมเช็ดเท้า หมู่ที่ห้า ผลิตภัณฑ์พิมพ์เสนน้ำ หมู่ที่เจ็ด ผลิตภัณฑ์ตะกร้าจากเชือกถัก หมู่ที่เจ็ด ผลิตภัณฑ์กลุ่มทอผ้า หมู่ที่เจ็ด บ้านแถว ผลิตภัณฑ์ผลไม้แปรรูป หมู่ที่เจ็ด บ้านม่วงเตี้ย และผลิตภัณฑ์ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หมู่ที่สิบ อบต.หนองโนพร้อมพัฒนาตำบลเพื่อประชาชน และยินดีรับฟังข้อเสนอแนะ เพื่อพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นไป ขอบคุณทุกท่านค่ะ